ลูกสี่แต่ยังแซ่บเปิดสี่คุณแม่คนดังในวงการบันเทิงที่มีลูกด้วยกันทั้งหมด สี่ห้า คนแล้วเป็นครอบครัวใหญ่ที่เรียกได้ว่ากลายเป็นครอบครัวสุขสันต์กันมากเลยจริงๆแม้จะมีลูกถึงสี่คนกันแล้วแต่คุณแม่เหล่านี้ยังคงความสวยแซ่บเอาไว้ได้จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า ออยอธิพรกลายเป็นคุณแม่ลูกสี่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคุณแม่ออยอธิพรภรรยาคนสวยของนักร้องนักแสดงหนุ่มอย่างบีมกวีตันจรารักษ์หรือบีม ดี ทู บี ที่ทั้งสองก็ได้มีลูกชายฝาแฝดกันมาแล้วสองคนอย่างน้องพีและน้องทีเป็นลูกชายฝาแฝดสุดน่ารักวัยกำลังซนที่ก็มีรากฐานแฟนคลับติดตามกันมากมายโด่งดังกว่าพ่อบีมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ล่าสุดคุณแม่ออยก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดตอนออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกสาวฝาแฝดนั้นก็ทำเอาเป็นที่ฮือฮากันหนักมากมีแต่แฟนๆรอชมหน้าเด็กๆกันมากมายจนล่าสุดวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานั้นคุณแม่ออยก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่โรงพยาบาลมิติเวชก็ทำเอาแฟนคลับลุ้นชื่อของเด็กๆทั้งสองกันหนักมากโดยพี่ทีและน้องพีนั้นก็ได้มีการตั้งชื่อให้ด้วยว่าน้องแอนนาโมและน้องกอริล่าทำเอาแฟนคลับฮาแซวกันยกใหญ่ต่อมาทางด้านคุณพ่อบิมก็ได้ออกมาเฉลยภายหลังแล้วว่าลูกสาวฝาแฝดนั้นชื่อน้องไอวาและน้องอัญญาพร้อมเปิดอินสตาแกรมคอยอัปเดตความน่ารักของลูกสาวฝาแฝดไว้ให้แฟนๆได้ติดตามกัน พลอยชิดจันทร์แทบไม่เชื่อเลยว่านี่คือคุณแม่ลูกสี่แล้วจริงๆสำหรับสาวพลอยชิดจันทร์ที่ปัจจุบันเธออายุ สามสิบสี่ ปีแล้วมีสามีเป็นชาวฮ่องกงนามว่าเคนหงหลังจากแต่งงานกันไปนั้นก็มีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คนอย่างน้องชิโน่น้องชิลลี่น้องชิต้าและน้องชิลินซึ่งแม้ตั้งแต่ท้องแรกนั้นจะทำเอามีดราม่าถาโถมเข้ามาหนักแต่เธอกับสามีก็จับมือกันแน่นมากพอเดินหน้าลุยธุรกิจไปด้วยกันในช่วงนั้นสาวพลอยก็ได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงไปทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงดูลูกๆได้อย่างเต็มที่แต่ที่ทำเอาหลายๆคนว้าวกันหนักมากเลยนั้นกับล่าสุดที่คุณแม่พลอยได้สวมชุด costume ชุดนักเรียนญี่ปุ่นทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าลูกสี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอเลยจริงๆงานนี้คนที่ห้าต้องมาแล้วล่ะจ้า จูนกฤษมาคุณแม่สาย support ต้องยกให้บ้านนี้กันเลยสำหรับสาวจูนกฤษมาภรรยาของนักแสดงตลกอย่างเปิ้ลนาครศิลาชัยที่ทั้งสองแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วนั้นก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวลูกชายสุดน่ารักสี่ออย่างออกัสออก้าออกูดและออเกรสที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นสายผาดโผนกันอย่างสุดๆอีกทั้งบ้านนี้ก็ชอบหากิจกรรมใหม่ๆให้ลูกๆได้เล่นกันอยู่เสมอมีเวลาเลี้ยงดูเด็กๆอย่างใกล้ชิดจนเติบโตมาอย่างดีมีคุณภาพเห็นได้จากน้องออก้าที่มีอายุเพียงสิบขวบเท่านั้นแต่ก็สามารถคว้าแชมป์เจ็ตสกีระดับโลกมาได้เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่และคนไทยได้ดีมากเลยทีเดียว เจมส์กนิกาทำเอาเป็นข่าวดีเฮลั่นสนั่นกันเลยทีเดียวสำหรับภรรยาคนสวยของหนุ่มเชนธนาอย่างสาวเจมส์กนิกาที่ทั้งสองหลังแต่งงานกันมาได้นานก็ได้ให้กำเนิดเด็กๆมาแล้วสองคนแต่หนุ่มเชนก็เคยกล่าวเอาไว้ว่าตนนั้นอยากจะมีลูกด้วยกันทั้งหมดห้าคนซึ่งพรนั้นก็เป็นจริงสมพรปากเจ้าตัวเลยจริงๆพอล่าสุดสาวเจมส์ก็ได้ตั้งท้องเด็กๆฝาแฝดมาเพิ่มอีกสามคนเป็นชายสองหญิงหนึ่งซึ่งเร็วๆนี้ก็ใกล้จะได้เจอหน้าเด็กๆแฝดสามกันแล้วทำเอาหนุ่มเชนนั้นดีใจหนักมากพอได้เป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากเลยทีเดียวเวลาหนุ่มเชนไปสัมภาษณ์ที่ไหนๆจะเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าตัวยิ้มแก้มปริอยู่ตลอดยิ่งมีลูกเยอะก็ยิ่งขยันทำงานเยอะมากยิ่งขึ้นแฟนๆต่างรอลุ้นเจอหน้าเด็กๆบ้านนี้กันแล้วล่ะจ้า